เพิ่งจะเป็นเล็กๆ Alla likadana, de är inte jättestora. Mm.
Ja, det var de bra. De vita rosorna.
Mm. Mm.
Ja, det var här. Ja, coolt tak här.
Vilken högge?
Ja.
Hej.
Varmt här.
Ja, det känns faktiskt. Mm. Det är stort. Okej. เรากำลังเดินหาห้องกันจ้ะ
Vilket nummer?
Det står inget.
Jaha. Vi ska ha någonting som heter Merlotto.
เราต้องดูชื่อว่าห้องชื่ออะไร
Mare.
Vilken har det?
Vi har Merlott här.
Merlot. Så. Wow, jättefin. อืม คลาสสิกมาก ห้องเอ่อโรงแรมที่นี่ก็สะอาดสะอ้านดีจ้ะ ส่วนนี่ก็วิวจากหน้าต่างเนาะ ก็จะเห็นแบบทุ่งข้าวสาลี ก็เป็นสวนข้างล่างนิดๆ ห้องก็จะประมาณนี้จ้ะ ก็สไตล์แบบว่า country รอบ country นะ แล้วก็จะไปดูห้องน้ำ เดี๋ยวฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ ชิวๆสวนหย่อม ข้างล่าง ทางเข้า โอเค ดู โรแมนติก เหมือนกันเนาะ โอเค ห้องน้ำจ้า เราไปเช็คห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ โรงแรมที่นี่ก็ ถือว่า ใช้ได้จ้ะ ถ้าใครสนใจก็ <laughs> มาเด้อ ถ้าหน้าองุ่นลูกโตช่วงนี้มัน ยังเล็กอยู่ นี่ โรงแรม นี่ก็จะเป็นเอ่อ รูป รายการ เอ่อวิธีการปลูกองุ่นของเขาเนาะค่ะ เอ่อก็จะบอกรายละเอียดเนาะ เดือนมกราก็จะประมาณนี้หิมะลงโน่นนี่นั่น แล้วก็ เอ่อ เดือนกุมภาก็จะประมาณ นี้เนาะภาพเหมือนกับว่า เอ่อ แห้งแล้ง <laughs> คือช่วงที่เขากำลังแบบว่าปรับปรุง เอ่อตกแต่งกิ่ง ดูแลช่วงหน้าหนาวเนาะให้มันเป็นนี่ก็เดิน อะไรเมษา พอไม่มากเดือน เอ่อ ไม้ ก็ พฤษภาบอกก็เริ่มแตก ยอดแตกอะไรอย่างงี้นะ เขาก็จะนี่อันนี้เดือนนี้เนาะ อยู่นี่ก็มิถุนา ก็จะ แตกยอด เริ่มออกหมากออกผล นี่กรกฎา ส่วนสิงหาก็ ลูกก็จะโตขึ้นมาหน่อยนึงนี่สิงหาก็จะลูกประมาณนี้โตขึ้นมาหน่อยนึง นี่เดือนสิงหา ถ้าใครจะมาดูองุ่นช่วงโตก็จะมาเริ่มจากสิงหาเป็นต้นไป ส่วน September ก็คือกันยาก็จะเริ่มเก็บ <laughs> เริ่มเก็บเกี่ยวเนาะเก็บ ผลองุ่น October อันนี้ก็คือจะช่วงแบบว่า เริ่มแบบ จะ หมดฤดูการเก็บเกี่ยว นี่ก็ November ก็ อะไรนะ พฤศจิกา ธันวาก็ กลับสู่หน้าหิมะ นะจ๊ะ นี่ นี่ก็เป็นความรู้อีกแบบหนึ่งสำหรับ การทำการปลูกองุ่น การเก็บเกี่ยว ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ ตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้าไปชมสวนองุ่นข้างในกันจ้ะ แต่ เสียดายตรงที่ว่า ลูกมันยังไม่ออกผลนะจ๊ะ แต่เรา ก็จะชม
Nummer två.
อืม เยอะอยู่นะ คน มาแบบเป็นกลุ่มใหญ่เลยจ้ะ โอเค ฝนเริ่มมาจ้ะ เราก็ <laughs> จะไปดูจุดที่ เอ่อ เขาทำไวน์กันเนาะ ฝนก็ตกพี่น้อง เอ้ย อากาศ sweden เป็นจั่งซี้ละ นี่ก็ เยอะอยู่นะ เก้าพันต้นเด้อจ้ะ ที่เขาเจ้าเพิ่นบอก ทั้ง ทั้งสวนทั้งหมดนี่ เก้าพันต้น คนที่สนใจ เอ่อ เกี่ยวกับไวน์เนาะ ก็จะมาแบบ มาแบบบ่ได้นอนกะค้างคืนก็มีจ้ะ แล้วแต่เอาที่เราสะดวกจะมาทานข้าว
Står inga mer här.
อ๋อ <laughs> จะมาทานข้าวหรือว่าจะมาแบบ เอ่อ ชมสวนอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ ไป ตามกันไป มื้อนี้ก็จะเป็น เอ่อ คลิปเกี่ยวกับสวน เอ่อ องุ่น ไวน์เนาะจ้ะเนาะ นี่ก็จะเป็น เอ่อ ที่เขาทำไวน์กัน ขั้นตอนการทำไวน์ข้างในเนาะ Vem är det?
Ingen aning. Känner inte dem.
นี่ยังเล็กอยู่เลย สิงหา
Så, hälften gröna, hälften blåa. Vindruvor.
โอ้
Här.
มีพันธุ์สีเขียวแล้วก็พันธุ์สี ม่วงจ้ะ
Ja, den är.
นี่สิงหาหน้าเอ็นดูมากเลยอ๋อ สิงหานี่หน้าแบบน่าสนใจมากเลย
Lite mer plats här framme om någon vill komma hit. Så, ja, välkomna in i vinjäst. Jag tänkte jag fortsätter lite med druvsorterna. Vi ville få fram någon druvsort som var väldigt resistent mot hårding och svampsjukdomar. Så man har plockat in en, en, en druva med, som har en gen för det. År för att de här bärorna ska blomma ut, och vill man dessutom ha lite extra bra på sitt vin så kan man ju gärna lagra vinet som ett ekfat eller kanske blanda den med en liten annan kraftigare druva. Och där har vi också faktiskt Cabernet Cortis här i vingården som är Solaris som man har ersatt med Cabernet Sauvignon-druvan. Och ja, den mognar lite senare så det är inte alla år.
Vi öppnade fönstren och så skulle vi byta och då var det någon som pratade så väldigt och sen drog de ju igång med någon grej. Ja, det var roligt.
Jag sitter här då.
อืม
Flaskorna, eh, vilket är ganska mycket. Eh, det som också bildas under jäsningen, det är ju en jästfällning. Och vinet ligger sen tillsammans med den här lilla fällningen som bildas i flaskan. Eh, och det bidrar liksom till de här vinernas eh, smak och komplexitet. Man pratar ofta att vinerna får en liten brödighet, kan påminna lite om så här nybakad bulle eller lite, eh, lite brioche eller lite kex eller någon. Gillar du bubblor? Mm. Och det vita.
Ja.
Och sen det skumma. Ja.
Yes, yes.
Det är min favorit. Och rosén här kanske också någon i smaken.
Ja, det var för användbara.
Ja. Alla lite olika åsikter. Så, ni ska ju äta lite middag här, de flesta av er.
หลังจากที่ เฮาพากันเอ่อชิมไวน์เสร็จแล้วจ้ะ ออกมาชมสวนด้านหลัง เราเห็น <laughs> นี่ อยู่นี่เขาเรียกว่า vin เอ่อ rödbär แล้วนี่ก็ svart vin เอ่อ <laughs> อะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้แซ่บออกเปรี้ยวๆจ้ะ คนไทย ก็สิมากินกับน้ำพริก เอ่อ พริก เอ่อ อย่างก็น้ำปลา พริกป่นเนาะ นี่ แอลกินประจำเลย ทุกปีเยอะมาก เลยดกมากเลย
Ja, tur du hade bockat i då, annars hade det bara varit typ en vecka eller något.
จ้ะ ดกมาก เก็บกินสดๆเลยจ้ะ เยอะ เต็มเลย
Ja, okej. Mm, ja.
นี่ก็จะพา
Ja.
ชมสวนหย่อมนิดหน่อย ลูกสีดำๆนี่ก็จะออกแบบเปรี้ยวหวาน ส่วนสีแดงก็จะประมาณเปรี้ยวเยอะหน่อย อากาศดีจ้ะ เมื่อกี้เนี่ย โอ้ย ตอนที่ว่าพากันไปเดินชม เอ่อ องุ่นเนาะ ต้นองุ่น ฝนก็ไปโปรยมา เลยพากันเข้ามาข้างใน เอ่อ ตึกกันเนาะ อันนี้มาขั้นร้อนจ้ะพี่น้อง นี่ ขั้นร้อน เก็บกินสดๆไปเลย แซ่บ เยอะอยู่นะ โรงแรมเขาจะว่าไหมเนาะ มาเก็บหั่นร้อนเขากินหมดเลยเนี่ย เก็บหั่นร้อนกิน เมื่อกี้ชิมไวน์ไปสี่รส รู้สึกตึงนิดนึง อืม หวาน หวานแซ่บ อันเนี้ยเขากินกับไอติมก็แซ่บจ้ะ กินกับไอ้ถั่ว เอ่อ แคชชูนัท ถั่วอะไรนะ ถั่วหิมพานต์อ่ะ อย่างแซ่บ อันเนี้ย Det är jättegott. Hallon.
Kan.
Jättegod.
Mm.
Mycket sött.
Jätte, jättegod.
Mm. Har du smakat dem med röd vinbär?
Mm. Röda är okej, men svarta tycker jag inte om.
Svarta, det är lite sött.
Mm.
Lite surt.
Mm.
Men det är sött.
Mm.
Men röda är mer surt.
Mm. Ja, det ser ut men ändå okej.
เดินต่อเราจะพาไปเบิง สระว่ายน้ำ เดินผ่านไม่ได้ต้องเก็บ
Stora.
อ๋อ jättestora <laughs> เก็บกินของเขาจนหมดเลย เขาจะเอาได้เอาไปจัดใส่จานให้ลูกค้าไหมเนี่ย อืม กว้างมากเลย ขับ ถ้ามาทางจากมันเหมอมานี่ก็ประมาณชั่วโมง เอ่อ ชั่วโมงกว่า ชั่วโมง ได้จ้ะ แต่ถ้ามาจากไอ้ยตะบอยก็ ประมาณ เอ่อ สามชั่วโมงเกือบสี่ชั่วโมง นี่ก็สระว่ายน้ำ
Va? Här kan jag simma som en snabb.
Ja, ska du simma nu?
Nej, jag har ingen
<laughs>
bra badbyxa.
Mm.
Barnet sa att det inte var så kallt.
Ska du känna om det är kallt eller inte? นี่ก็เป็นด้านหลัง <laughs> ก็จะเป็นข้าวสาอย่างก็เขาเอิ้นข้าวข้าวสาลี่จ้ะ นี่
Kolla vad det sa jag barn.
ฮะ
Vi kan plocka en bukett imorgon.
อ๋อ
Ta med oss.
<laughs> เย อะ
Nej, det finns ju sådana här.
อ๋อ vi kan plocka hem.
Mm.
เก็บดอกไม้กลับบ้าน <laughs> ข้าวสาลี่ ของฝรั่งข้าวฝรั่งก็จะประมาณนี้เนาะข้าวฝรั่ง <laughs> บ่คือข้าวไทยเด้จ้ะ แต่ว่าต้นคือกันอยู่เด้พี่น้อง แต่ต่างกันตรงที่ว่า เนี่ย เอ่อ เม็ดจะไม่เหมือนกันเนาะ อืม นี่
Luktar de någon? Inte så mycket. Här kan du ju faktiskt klippa en liten.
ปลาข้าวฝรั่ง
De luktar mer kiss. <laughs> Men okej. Alltså, vad fint det är med sån, om det är.
เยอะมาก นี่
Mm, vad fint det är ändå.
ชาวนาเขาก็จะปลูกข้าวซะส่วนมากสวีเดนจะปลูกข้าวสาลี่ เอ่อ
Vad är det på andra sidan då? Är det, och det är typ...
ชาวนาฝรั่งก็จะประมาณนี้ ไร่นาก็กว้างอยู่เด้อจ้ะ อันนั้นน่ะ ฝั่งโน้นน่ะจะเขาจะปลูกไอ้มัน potatis
Ja, det är potatis.
ทุ่งนาอันกว้าง ทุ่งนาอันกว้างมหาศาล ถึงเวลาเก็บเกี่ยวเยอะมาก Kanske där borta.
Vad är det där borta?
Ja, ja, det eller något.
Ja, på andra sidan.
Mm. Det är olika.
Ja.
โอเค
Okej, ja.
เดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้ว ถึงเวลาอาหารเย็นแล้วจ้ะ
Mm. Okej. Jag ska upp på röding.
Testa.
Aha. Hur? Fräsch. Kall soppa, jag förväntade att det var varm.
หืม
Jag trodde den skulle vara varm först. Den var fräsch.
อยากจะบอกว่าอาหารเอ่อออเดิร์ฟรสชาติคือจังแบบ เอ่อลาบเทาบ้านเฮาเลยพี่น้อง มันแต่มันก็แซ่บอยู่นะแซ่บไปอีกแบบหนึ่ง
Ja, smakar blommor.
โอเค
Ja, för att jag åt den. Det var den blåa blomman igen.
อืม
Som jag åt upp nu. Det var god. Det är Det blev en bukett.
Här var en annan blomma också uppe på. Hittade. Mm, jag tror där är andra blå.
Ja, de är lite mer de.
Så.
Yes. Wow, jättefint.
Hitta lera.
ฮะ
Det är lera.
อืม
Det är lera. Foten. Jättelera. Ja, men. <laughs> Så. Ja, kolla här borta. Blomman. Där är nog blomman.
Jag tror den här. De har till mat. Eh, tallrik.
Mm. Va? Den eller? Joho.
สวยมาก สวยมากๆ Wow. Okay. I give you flower.
Thanks. Thanks. Känns det klart?
Yes.
Härligt.
I finished right now.
Vilken härlig.
ได้ดอกไม้กลับบ้านแล้วค่ะทุกคน
Mm.
เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย